ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม ทุกๆท่าน ครับวันนี้ผมก็ ออกมา หาผึ้งมิ้มนะครับ วันนี้ ครับนี่ครับที่ผมจะมาหาผึ้งมิ้มก็จะเป็นสวนตามสวนลำไยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปหากันเลยครับว่าดูว่าวันนี้จะมี จะเจอ กี่รัง ไปครับ ครับนี่มากับน้องครับ มากับ พันหนึ่ง พันหนึ่งคนชอบหาผึ้งมิ้ม
จัดไปพี่น้อง
จัดไปพี่น้อง <laughs> เป็นจังได
บ่ทันพอเลยบ่ทันพอ
ยังบ่
ยังไม่เจอเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวขอเวลาเดินหาก่อนนะครับ ตอนนี้ เงียบแบบไม่เห็นเลย มีว่าทางโน้น บอกเดี๋ยว เบิ่งต้นนี้ก่อน เป็นจังไดแน่นอโอ้
เจอเหรอ
เปิดมาเห็นเลยนู่นพุ่นพุ่น
ไหนครับไหน
พุ่นเดี๋ยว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 
รังใหญ่ไหมพี่รังใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่สวยสวยพุ่น
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูทางนู้น
จัดไปครับพี่น้อง
ไปดูทางนู้น
เราพันยาง
ไหนไหน ทางนี้เนาะ เข้าไปดูใกล้ๆ นี่
พี่เอาอะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ มิมหลังสวยๆครับ หัวเต่งเลยครับ เจอแล้วครับวันนี้หลังแรกครับ ก็พานหนึ่งกำลัง พ่นนะครับ นี่ครับใช้ ยาเส้นนะครับ พ่นแล้วครับ หัวเป็นไงสวยเนาะน่ะเห็นอยู่ ครับวิธีการของเขาครับจับปลายกิ่งแล้วเขาก็ กรรไกรค่อยๆหนีบ กรรไกรจะเล็กไปหน่อยครับ อออกแล้วครับ เรียบร้อย อืม นี่ครับ โอ้โหแม่เขาบินเลยครับ สวยครับสวย อืม แจ่มแจ่มสวยสวย นี่ครับ รังแรกของวันนี้ครับ นี่ครับแม่เขาก็บินอยู่ที่เดิมครับ ไปครับไปดูรังต่อไปกันครับเดี๋ยวไปหาอีกครับ
นี่ ใช่เหรอ
ครับคุณผู้ชมครับ มาเจอรังรังครับ รังผึ้ง รังไปไม่นานนี่เองครับ เดี๋ยวเดินดูอีกครับเผื่อจะฟุกเจออีก ครับคุณผู้ชมครับ เห็น น้องบอกว่าเจออยู่ตรงนู้นครับรังหนึ่งครับพันหนึ่งพันหนึ่งเจอแล้วครับ
เดี๋ยวแล้วมาครับเจอรังนี้ครับสวยๆครับสวยๆ
สวยๆเหรอ ไหนไหนไหน โอ้ตรงนั้นวะตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
มองไปเห็นเลยมองเลย นี่ส่องเข้าไปตรงนี้ก็ได้รังเท่ากันอ่ะ นี่ส่องไปตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมส่องขึ้นไปเลยนั่นน่ะ
โอ้นี่นี่เห็นแล้วครับ โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ สวยเลยครับ รังที่สองครับ อันนี้ก็รังล้างเข้าครับเนี่ยอันนี้รังล้าง อยู่
มีรังๆด้วยเหรอ
อยู่คู่กันเลยครับรังล้างอยู่ใกล้ๆกันครับ มีรังล้างด้วยรัง เดี๋ยว มาชมวิธีการ ตัดผึ้งเอาผึ้งกันเลยครับ นู่นครับ พันหนึ่งพ่นยา ตรงนู้นครับ ตัดแล้วครับ
มา
ข้างนอกอะอ่ะเดี๋ยวไป นี่ครับ รังที่สองครับ สวยๆครับ อืมสวยๆ ได้จับไหม
เข้าเสื้ออื้อ
เข้าเสื้อ หมด <laughs> หมดเอา กรรไกรเล็กไปหน่อยครับ นี่ครับ สวยๆครับ เอาจับ นี่ครับ สวยๆ ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมก็ได้ สองรังครับ สวยๆเลยครับหัวน้ำหวานเต็มเปี้ยเลยครับ ครับวันนี้ผมก็ เดินมา หลายที่แล้วครับได้สองรังครับ ร้อนมากเลยครับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับคุณผู้ชมครับ ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ย่างรังผึ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชม นี่ครับ ย่างเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาแบบนี้นะครับ ก็ มาทานรังผึ้งด้วยกันนะครับ จัดเมนูย่างรังผึ้งครับวันนี้ แซ่บอร่อยครับ เมนูบ้านๆลองทำดูนะครับ อร่อยครับ อือหือ อย่างนี้เลยครับ ลองทำดูนะครับ มาครับ มาทานรังผึ้งด้วยกันครับ เยี่ยมครับ อื้อหือ สุดยอด อร่อยครับ ครับเมื่อกี้ผมก็ได้มาสองลังนะครับ แบ่งกันไปคนละหนึ่งลังนะครับ ผมหามาเพื่อบริโภคเนาะ รับประทานเองนะครับ ไม่ได้ขาย ก็มาจัดเมนู ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแล้วก็ ใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะครับ เอาไปทำทานดูนะครับ อร่อยครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หมดเกลี้ยงเลยครับ เมนูนี้อร่อยที่สุดในชั่วโมงนี้เลยครับ คำสุดท้ายครับ
กิน
อืม อร่อยครับ โอ้แม่เขามาด้วย แม่เขาตามมาถึงบ้านเลย ไปก่อน อืม อืม อืม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ